Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried.
สวัสดีค่ะ แฟนเพจศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านนะคะ วันนี้ค่ะโบก็มีรถรุ่นพิเศษค่ะ ที่เป็นขวัญใจของชาวศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์เราเลยนะคะ และวันนี้นะคะโบก็มาพร้อมกับนี่เลยค่ะ Chevrolet Colorado X-Cab สองจุดห้า LT ค่ะ รุ่นปี สองพันสิบเก้า นะคะ และสำหรับคันนี้บอกไว้เลยว่าเป็นสีที่หลาย ๆ ท่านตามหาต้องถูกใจคุณแน่นอนค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะมีงบนะคะออกรถเพียง หนึ่งร้อย บาทคุณก็ได้ขับขี่รถที่สวยแล้วก็คุณภาพดีขนาดนี้ได้แล้วนะคะ เรามาเริ่มกันที่ตัวสีรถเลยนะคะ และคันนี้นะคะโบมี warranty ให้เลยนะคะว่าสีรถเดิมทั้งลำเลยนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่าชนหนักมาแน่นอน ไม่มีตัดต่อไม่มีกรอไมล์แน่นอนค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ โดดเด่นด้วยตราสัญลักษณ์โบไทนะคะ ของเชฟโรเลตสีทองสวยๆแบบนี้เลย และเรามาดูกันค่ะว่าของแต่งเพิ่มเติมของเขามีอะไรมาบ้างนะคะสำหรับคันนี้ให้แม็กแต่งนะคะแม็กเวลนะคะขอบ สิบแปด สวยๆเท่ๆแบบนี้มาให้เลย โดยที่คุณไม่ต้องเสียเงินเพิ่มเลยแม้แต่บาทเดียวเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันค่ะ และแน่นอนนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าไม่สะดวกที่จะเดินทางเข้ามาดูรถนะคะ ดูในคลิปรีวิวนี้จบแน่นอนค่ะ ตัวรถสวยมี warranty หลังการขายให้ค่ะ และเดี๋ยวโบพาชมเม็ดอาร์ตกันนิดนึงนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะเม็ดอาร์ตเรียงตัวสวยเลยค่ะ ตะเข็บตรงแนวใช้มือลูบไม่บาดมือแน่นอนค่ะ และเรามาดูกันที่ด้านล่างของคันนี้นะคะ แผ่นเพจของ Chevrolet Colorado นะคะ จะอยู่ที่คานเสาบีนะคะ ฝั่งซ้ายมือนั่นเองค่ะ ใช้มือลูบได้เลยนะคะ เรียบๆสวยๆเลย แล้วก็หัวน็อตไม่ว่าจะเป็นซอกประตู หัวน็อตสวยๆเลยค่ะ ไม่มีรอยถลอกปอกเปิกสีเดิมแน่นอนค่ะ และสำหรับด้านท้ายรถของคันนี้นะคะ ฝาท้ายเดิมๆเลยนะคะ ซึ่งฝาท้ายของ Chevrolet Colorado นะคะ เขาเล่นเส้นสายมาแบบ สาม ดี สวยๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ให้มือเปิดขนาดใหญ่สีดำด้านแบบนี้นะคะ ใช้งานได้จริงป้องกันการหนีบมือค่ะ และอยากจะบอกเลยว่า Chevrolet Colorado นะคะ เป็นรุ่นที่ออกแบบไฟท้ายได้สวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ไฟท้ายเขาดูโดดเด่นมากๆ เห็นมาจากระยะไกลเลยนะคะ แล้วก็มีกันชนด้านท้ายมาให้แล้วเรียบร้อยเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูออปชั่นภายในกันค่ะ warranty ความใหม่เลยค่ะ ด้วยรุ่นปีและเลขไมล์นะคะ เลขไมล์คันนี้เพียง สามหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ออกห้างเนี่ยผ่านการใช้งานมาเพียงเจ้าของเดียวเท่านั้นนะคะ แผ่นบังแดดของเขาเนี่ยยังมีแผ่นพลาสติกห่อหุ้มอยู่เลยนะคะ แล้วก็มีสติกเกอร์ serial number อยู่ครบเลยนะคะ และนอกจากนั้นใครที่ชอบรถที่ ให้สไตล์ความสะดวกสบายแล้วก็ให้ความปลอดภัยเนี่ยขอแนะนำ Chevrolet Colorado เลยนะคะสำหรับคันนี้มีเบรก เอ บี เอส มาให้ค่ะ แล้วก็ถุงลมนิรภัยคู่ด้วยนะคะ ตัวเครื่องเสียงของเขาเนี่ยยังสามารถใช้งานได้หลายระบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม และท่านไหนนะคะที่ต้องการใช้งานแบบบลูทูธนะคะ สามารถเชื่อมต่อรับสายวางสายโทรศัพท์ได้เลยนะคะ ใช้งานง่ายๆ สะดวกสะดวกมากๆเลยนะคะ เหมาะกับยุค สองพันยี่สิบสาม มากๆเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้สำหรับ Chevrolet Colorado X-Cab สองจุดห้า แอล ที รุ่นปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะคะ ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะ และเป็นเครื่องยนต์ Duramax ที่ให้ความประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วก็ตัวแรงม้าของเขาเนี่ยให้แรงม้ามาที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก แรงม้ากันเลยทีเดียวค่ะ เรียกว่าประหยัดน้ำมันแล้วก็แรงไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องความแรงเลย เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าห้องเครื่องกันนิดนึงนะคะ โบบอกไว้เลยว่าคานหน้าเนี่ยไม่มีประวัติชนหนักมาแน่นอน เพราะว่าคานหน้านี่คือสีเดิมสวยมากนะคะ สติกเกอร์จากโรงงานอยู่ครบเลยนะคะ แล้วก็หัวน็อตเนี่ยคือสวยมากๆเลยนะคะ ไม่มีรอยถลอกปอกเปิกใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ และนอกจากตัวน็อตที่คานด้านหน้าจะสวยแล้วนะคะ ใต้ฝากระโปรงบอกไว้เลยว่าสวยมากๆเลยนะคะ มี warranty หลังการขายให้ค่ะว่าไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่าตัดต่อกรอใหม่มาแน่นอนค่ะ ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ confirm ให้เลยค่ะ และสำหรับ Chevrolet Colorado X-Cab สองจุดห้า แอล ที รุ่นปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะคะ เห็นสวยๆ แล้วก็ของแต่งจัดเต็มแบบนี้นะคะ หลายๆท่านคงจะคิดไว้แล้วว่าราคาคงจะสูงแน่นอนนะคะ แต่สำหรับคันนี้ราคาเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ราคาห่างหายจากรถใหม่ป้ายแดงกันไปถึง สองแสน กว่ากันเลยทีเดียวนะคะ เรียกได้ว่าเป็นทางเลือกอันชาญฉลาดค่ะสำหรับคนที่อยากจะมีรถขับ และวันนี้นะคะสำหรับแฟนเพจศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านนะคะ ออกรถวันนี้เพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นค่ะ มีบริการไปเซ็นสัญญาให้ถึงที่ และจัดส่งรถฟรีทั่วประเทศไทยเลยนะคะ ใครต้องการคันนี้กริ้งกลางเข้ามาได้เลยนะคะ หรือ inbox ตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ